สวัสดีจ้า สวัสดีสุผู้สุคนนะจ้า มื้อนี้แม่ตุ๊กตาสิพามาถอดยางรถอีแต๋นไปปะเนาะค่ะเนาะ พอดีลูกค้ายางรั่วมาจ้า แล้วแม่ตุ๊กตาสิพาเฮ็ดเนาะพี่น้อง อ่า มาเบิ่งวิธีทำกันเลย อันดับแรก เราสิขึ้นแม่แรงก่อนเนาะพี่น้องเนาะ แหน่คักๆพี่น้องให้มันตรงคาน เอ้า คือบ่ขึ้นละบาดเนี่ย งานเข้าแล้วพี่น้อง เปลี่ยนจะเปลี่ยนแม่แรง เอาตัวนี้ออก ไปเอาตัวใหม่เข้ามานะคะ ขึ้นแม่แรงใหม่พี่น้อง อ่ะ ร้อยแล้วบัดนี้ร้อยแล้ว ขึ้นให้รอดร้อยแบบนี้เด้อจ้า ค่อยสิถอดล้อได้จ้า
แต่งสามแสนเนาะ
ไปเอาสายลมพี่น้อง เตรียมสายลมและอุปกรณ์ถอดล้อนะคะ มีบล็อกลม ลูกบล็อก นี่บล็อกลมพี่น้อง แล้วก็ลูกบล็อกจ้ะ
เขานอนบ่ทอกัน เอออีหลีอะ
เอา น็อตบ่ทอกันพี่น้อง อันหนึ่งเบอร์สิบเจ็ด อันหนึ่งเบอร์สิบเก้า เอา บ่เป็นหยังจ้ะ อ่ะเช็คบล็อกนะคะ ลมได้ไหม อ่า ได้แล้วพี่น้อง ได้แล้ว เสียงสิเป็นจั่งซี้ละจ้า ถอดเทื่อละล้อเด้อพี่น้อง เทื่อละล้อว่าซั่น เทื่อละโตจ้า น็อตเทื่อละโต มันเป็นรถอีแต๋นเนาะจ้า รถน็อตมันเลยผสมได้เนาะ เอา บ่ออกแล้วบัดนี้เฮ็ดจั่งใดล่ะ อ่ะ เคาะเคาะออกแล้ว บ่ออกพี่น้องบ่ออก เอาเอาเอาถ้าบ่ออกเราก็เอามาขันล้อน็อตตัวใหม่บ่ได้เด้อจ้าต้องให้ออก อ่า ออกแล้ว ปิดให้เรียบร้อย กันเด็กน้อยมาเล่นจ้าบ่หยังดอกย่างเตะไปเตะมาเดี๋ยวมันสิเสีย อ่า บัดนี้แม่ตุ๊กตาสิพาถอดล้อพี่น้อง อึ๊บจ้ะ เอาไปบีบยางท่าช่างพี่น้อง ช่างเพิ่นเฮ็ดอันอื่นอยู่เนาะ เรายกบ่ได้จ้าปวดเอว ก็เลยบ่ยกเลย ตัดปัญหาคือไม่ยกเลย ก็จะเอาไปบีบให้ลงขอบแล้วก็ รอช่าง นี่เอามาแล้วเราก็มาปล่อยลมออกพี่น้อง ปล่อยลมออกให้เบิดเบิดจ้ะ นี่เด้เอาสอนออกจ้ะนี่อืม มาเข้าเครื่องบีบยางพี่น้อง แสงก็จักเป็นจั่งใดบุ เพราะว่ามันหัน หันกล้องไปทางแสงเนาะ ถ้าหันไปอีกทางหนึ่งก็สิบ่เห็นนะจ้ะ นี่ เราสิบีบยางให้ลงขอบ วิธีที่ดีที่สุดคือห้ามบีบใกล้หัวจุกเด้อพี่น้อง ถ้าบีบใกล้หัวจุก หัวจุกสิขาดได้จ้า สิ สิเป็นแบบยางมียางในหรือบ่มียางในก็ช่าง จุกบางรุ่นเขาเจ้ามีเซ็นเซอร์พร้อมเด้อจ้าอยู่หัวจุกเนาะ ห้ามไปใกล้เด็ดขาด คันรถคันลางรุ่นเฮ็ดเซ็นเซอร์มาพร้อมเด้ เซ็นเซอร์อั่นลมนี่ล่ะ แล้วก็ขึ้นหน้าจอว่าซั้นว่า ว่าลมอ่อนลมบ่อ่อน อย่าไปใกล้จุกเพิ่นเป็นพอพี่น้อง ฉีดน้ำเพื่อแบบว่าให้มันหล่อลื่นเนาะ น้ำก็บ่น้ำธรรมดาเด้อพี่น้อง น้ำผงซักผ้าจ้ะมันเลยมื่น อ่า บีบยางให้ลงขอบเหมือนเดิม ลมบ่พอ รอลมแป๊บหนึ่งจ้ะ เอามันบ่ออกแล้วบัดนี้ หมุนไปเรื่อยๆพี่น้อง บีบทั้งสองข้างจ้า ขานี่เหยียบอยู่ตรงเครื่องนะจ้ะ มันสิมีปุ่มให้เหยียบเนาะ แล้วมือก็ข่มลงจักหน่อย ข่มลงจักหน่อยแล้วก็ปล่อยเด้อจ้ะ บ่ซั้นมันสิตีมือเรา ลมต้องได้เด้อจ้ะ ลมบ่ได้บีบบ่ลงเด้อพี่น้อง อ่า บีบแล้วเบิดซุข้างแล้วเราก็ออกมาวางไว้พี่น้อง วางไว้ให้ช่าง เรายกขึ้นไปถอดเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้แม่ตุ๊กตาก็ขอจบคลิปส่ำนี้ล่ะจ้า ขอบคุณซุผู้ซุคนที่รับชมเด้อค่ะเด้อ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า คลิปนี้ก็แสงก็สิบ่ดีปานใดเนาะพี่น้องเนาะ มันสะท้อนแสงแดดพอดี แสงแดดลอดเข้ามา ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า